ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้น็อตมาในลุค K-pop ค่ะ K-pop ลุคนี้เป็นลุคที่สามแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ได้ชมเอ่อ K-pop สอง สองลุคก่อนหน้านี้เนี่ยให้ไปย้อนดูค่ะ ค่ะจะมาแนะนำ Benefit พอตัวนี้ค่ะ เขาเอาไว้ทาทั่วหน้าแต่ว่าน็อตเอามาทาใต้ตาค่ะ เพราะว่าตัวนี้ทำให้ ช่วยเรื่องตีนกาได้ แล้วก็ไม่ทำให้คอนซีลเลอร์ตกร่องระหว่างวันค่ะ ใช้ดีมากค่ะตัวนี้แนะนำค่ะและน็อตขอข้ามขั้นตอนการลงคอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะ มาจะเริ่มกันที่ตาเลยค่ะ น็อตใช้ Maybelline Hyper Glossy ค่ะ กรีดสำหรับอายไลเนอร์ลุคนี้เราจะกรีดไปตรงๆค่ะ การกรีดอายไลเนอร์ต้องฝึกนะคะ เพราะว่า เหมือนการวาดหัดวาดเขียนนะคะ ถ้าเราวาดบ่อยๆเราก็จะโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะลุคนี้เรากรีดตรงๆนะคะ ไม่ต้องให้เป็น cat eye ค่ะ ค่ะเสร็จขอบตาบนแล้วนะคะ ขอบตาด้านล่างเราใช้ Intuit Gel Liner Pen ค่ะกรีดช่วงบริเวณ waterline นะคะ แล้วก็ลงมาเลยลงมานิดหน่อยค่ะเพราะอีกสักครู่เราใช้แปรงหัวเล็ก blend เส้นนี้ออกมานะคะ ถ้าเป็นแบบว่า smoky เล็กๆอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะแปรงหัวเล็กๆค่ะ ค่อยๆ blend ที่เรากรีดเมื่อสักครู่ลงมา
사랑이란 거짓말에 또다시 난 속아. 달콤했던 네 입술에 바보처럼 녹아. 네가 너무 좋아 내 자신을 놓아. 아픔이란 섬에 혼자 갇혀버린 고아. 노래 불러봐도 즐겁지가 않아. 집 앞 골목길도 왠지 익숙하지 않아. 친구들을 만나
เสร็จแล้วค่ะสำหรับขอบตาด้านล่าง มาดูด้านบนกันต่อนะคะ ใช้แปรงที่ มีลักษณะหัวฟูนิดหน่อยค่ะ จุ่มสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มมากๆนะคะ วาดตามขอบที่อายไลเนอร์เมื่อที่เรากรีดสักครู่ค่ะ อายไลเนอร์เมื่อที่เรากรีดสักครู่เมื่อเมื่อสักครู่ที่เรากรีดค่ะพูดผิด กรีดลงมานิดเลยขึ้นมานิดนึงนะคะประมาณสักสองมิลอะไรเงี้ยอย่ากรีดขึ้นมามากเดี๋ยวจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวจะกลายเป็น smoky เวอร์เวิร์นไปนี่เป็นแบบ แอบแบบว่าร็อกเบาๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นเคป๊อปร็อกๆหน่อยเบาๆ ค่ะเพียงแค่นี้เองค่ะขอบตาบนและล่างเราก็เสร็จแล้ว ค่ะถ้าถ้าช่วงที่เราเอ่อใช้อายแชโดว์ปัดปัดเมื่อกี้ถ้าเกิดมีอายไลเนอร์พังตัวไหนแล้วก็ซ่อมได้ค่ะเพราะว่า ค่ะจากนั้นก็ขีด อายไลเนอร์ค่ะนดใช้ Intuit แท่งเดิมค่ะ ตาลุคนี้ขอบดำเข้มนะคะถ้าลุคนี้ไม่ติดขนตาปลอมค่ะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเสร็จเลย ค่ะต่อไปเขียนคิ้วค่ะเขียนคิ้วลุคนี้อ่าเป็นชี้ๆเนี่ยค่ะเป็นเท่ๆค่ะ คิ้วไม่ต้องโก่งมากค่ะแล้วก็ไม่ต้องเข้มมากไม่ไม่ค่อยเน้นค่ะเพราะว่าตาเต็มเวอร์ตอนนี้ ค่ะจากนั้นก็ไรดั้งค่ะใช้สีน้ำตาลค่ะนดใช้เอ่อแป้งแพนเค้กของ เอ็ม ที ไอ ค่ะสี สีน้ำตาลค่ะน้ำตาลส้มๆหน่อย ลุคนี้เราไม่ปัดแก้มนะคะแล้วก็ เมื่อไรดั้งเสร็จก็ bronzer ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับลุคนี้เน้นแบบว่า ออกจะแบบว่าเซอร์ๆพังๆเปรี้ยวๆหน่อยอะไรเงี้ย ส่วนปากนดทาสีเอ่อ Honey Love ของ แม็ก ค่ะเนื้อ matte เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับลุคนี้ ง่าย ง่ายมากๆเลยขนตาปลอมก็ไม่ต้องติดแก้มก็ไม่ต้องปัด โอเคค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมคลิกไลค์เพจ Stay Pretty Lady Instagram phachapa แล้วก็ Social Cam เอ่อ amy phachapa นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย